ครับสวัสดีพี่น้อง FC ARE FARM ครับ วันนี้อยู่ที่บรรยากาศ ARE FARM นะครับ
เกษตรศาสตร์สาขาเกษตรนวัตกรรมครับ
เนี่ยมาเจอน้องๆกำลังถ่ายทำคลิปนะครับน้องๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
หญ้าสำหรับให้วัว หญ้าสองประเภทเป็นหญ้าไนแล้วก็หญ้าแพงโกล่านะครับ ครับหญ้าไนนี่ก็จะเป็นหญ้าที่ทนแดดทนฝนทนแล้งได้ดี แล้วก็ทนการเหยียบย่ำนะครับ เหมาะสำหรับให้วัวลงไป เดินทุ่งกินได้ ครับ แล้วก็ปริมาณโปรตีนที่ให้นะครับ ก็จะ
ครับเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายทำ
11%นะครับ
คลิปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศปลูกหญ้ากันดีกว่า
ปริมาณก็จะได้เยอะกว่าหญ้าไนมากครับ
ด้านนู้นนะครับ
ครับ
น้องๆทำคลิปนะครับคณะเกษตรศาสตร์สาขาเกษตรนวัตกรรมนะครับ
เนื้อมันจะแตกต่าง
มาฝึก งานที่ ARE FARM นะ
พี่ให้ เอา
วันนี้มาดูบรรยากาศ
สมด้วยไง
ปลูกหญ้ากันนะครับ
ดึงลงมา
ที่ ARE FARM ก็จะมีแปลงหญ้าทั้งหมด3จุดใหญ่นะครับ วันนี้ทีมงานเยอะหน่อยนะครับ มาช่วยปลูกหญ้า นี้ก็จะเป็นการปลูกหญ้าแพงโกล่า
ทิ้งนะใบไม้
กับหญ้าในนะครับ
เหลือแต่
เดี๋ยวไปดูหญ้ากันดีกว่านะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่านี่ปลูกผสมเลย2สายพันธุ์ นี่เจอละ
อย่าวานหนานะวาน
นี่ครับที่เห็นนี่คือหญ้าในนะครับหญ้าในปล้องเขาก็จะ มีขนาดที่ใหญ่ ขึ้นมาหน่อยจากใหญ่กว่าแพงโกล่า
คนละข้างเลย
เดี๋ยวแพงโกล่าอยู่นี่
ก็เอาตะกร้าลงมาอันเนอะ
แพงโกล่าเดี๋ยวผมวางกับพื้นแล้วกัน จะได้เห็นง่ายๆ เดี๋ยวจะปลูกนะครับเนี่ยพี่น้องก็จะปลูกเหมือนกันกับแพงโกล่านะครับ ไถแล้วก็โรยแล้วก็ปั่น เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูพี่น้องปลูกมาดูหญ้ากันก่อน นะครับนี่ฮะด้านนี้คือหญ้าในนะครับหญ้าใน ปล่องก็จะยาว เหมือนกัน ยาวคล้ายๆกันกับแพงโกล่าแต่ ลำต้นจะอวบนี่ อวบนี้เราก็รู้แล้วครับว่า เจอน้ำนี่น่าจะโตเร็วเลยแหละครับตัวนี้ แล้วก็อัตราของการ
เทเลยนะเข่งนั้น
ให้โปรตีน ไม่ต่างกันนะครับ
ยิงยัดแน่นๆเลย
แพงโกล่า มาดูแพงโกล่า หญ้าในแพงโกล่า โปรตีนของหญ้าของ แพงโกล่านี่ก็ กินได้ทั้งสดและแห้ง โปรตีน
นั่นแหละ
7% ถึง 10% นะครับ นี่แพงโกล่านะครับ เรียว เดี๋ยวลองวางใกล้ๆกันเลยจะได้เทียบกันเห็นชัดๆนะครับ
ไปยิ้วไป นั่น
นี่เห็นไหมครับ นี่ครับหญ้าในนี่ แพงโกล่านะครับนี่พอดีกับการปลูกครับก็จะออกแก่ๆหน่อย ก็จะมีข้อเรียวๆ พี่น้อง FC ก็จะดูคลิปที่ARE FARM ทำบ่อยๆนะครับเรื่องของแพงโกล่าวันนี้เป็นการปลูกครั้งแรกของหญ้าไนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ปลูกตามกระแสนะครับเพราะว่าเราทำฟาร์มวัวเราก็ปลูก ทุกสายพันธุ์นะครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกของการเอาหญ้าไนมาปลูกผสม ในผสมแพงโกล่านะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแพงโกล่ายืนพื้นอยู่แล้วนะ ปลูกตัดแล้วก็ ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะแตก ติดพื้นแตก จะมีตาป้องนะป้อง นี่ครับมาดูก้านนะจะมี ป้องลักษณะนี้พอติดพื้นก็จะแตกราก แล้วก็ลามเขาเรียก ก็จะมีป้องนะครับเนี่ยป้องอย่างนี้นะป้อง ที่เห็นนะป้องอย่างนี้นะครับ พอติดพื้นดินก็จะออกราก ก็แพร่กระจายไปเต็มพื้นที่นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับช่วงแรกอาจจะ ปลูกรอดเป็นหย่อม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 นะครับแล้วก็ ค่อยแผ่กระจายกันนะครับแต่ตัว ยาไนนี่ ก็จะเป็นกอกอนะครับขยายกอใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสองหญ้าทุกชนิดดีหมดนะครับขึ้นอยู่ที่ระบบน้ำการดูแลเรื่องของปุ๋ยนะฮะแล้วก็ระบบการจัดการน้ำ ก็เกิดผลดีทั้งหมดนะครับทุกสายพันธุ์ แต่หญ้าแพงโกล่าและหญ้าไนก็ดี วันนี้ARE FARM ปลูกรวมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศ นะ วันนี้ก็เอามาหนึ่ง เอามาถึงรถนะหนึ่งรถเต็มเลยรถกระบะ กับพื้นที่ตรงนี้ประมาณ 5 ไร่นะครับ โซนทางนู้นก็ประมาณ6 ไร่นะครับ แต่วันนี้จะปลูกที่นี่นะครับปลูกตรงนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนการปลูกก็จะทำการเตรียมดินนะครับ เตรียมดินทำการไถดินหลังจากนั้นก็ เอาหญ้าแพงโกล่าผสมกับหญ้าไน วันนี้ ได้ น้องมอขอ ข้าวทอด มาปลูกจริงนะครับวันนี้ ก็จะทำการโรยแผ่ไปเรื่อยๆนะครับ จะหนาจะบางอยู่ที่ปริมาณของหญ้าที่เรา เอามาเป็นท่อนพันธุ์นะจะมากน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าได้ท่อนพันธุ์เยอะก็หนาหน่อยก็ดีนะครับ ก็เคยทำคลิปให้พี่น้อง FC ได้ชมแล้วนะครับปลูกได้ทั้ง นาตมทั้ง สองรูปแบบนะครับนี่ปลูกแบบดินชื้นนะครับปลูกแบบดินชื้นแล้วก็ปั่น กับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็แบบนาตมมีน้ำแล้วก็หว่านแบบนี้เหมือนกันพอน้ำแห้งเขาก็จะติดอัตราการเกิดก็นาตมก็จะมีอัตราการตึกการรอดนะมากกว่า
โอนแล้ว
แต่ถ้าดินชื้นแบบนี้ก็ไม่มีผล ได้ผลดีเช่นกันนะครับดินชื้นอย่างนี้ก็ได้ผลดีเช่นกัน นะครับ
แต่แก่ดีมากเลยนะพี่อาไอ้นี่
ใช่ไหมแก่ดีใช่ไหม
ยานายนี่ โอ้หลายเดือนแล้วรอพระอาจารย์อยู่
ต้อง
ไม่ทันแล้วพระอาจารย์
<laughs> ขอบคุณเสี่ยเพลิงครับบอกว่าหญ้าแก่ดีเหมาะกับการปลูก ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ก็จะใส่ตะกร้า แล้วก็ยกไป โน่นเลย
ย่านายเลย
นี่ครับที่หว่านไว้ก็เหลือเยอะนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องแบกกันหลายเที่ยว ช่วงนี้พยากรณ์อากาศ ฝนตั้งแต่เดือนพฤษภาไปถึงมิถุนาเนี่ยฝนก็จะตกต่อเนื่องนะครับไปถึงมิถุนาแล้วก็จะทิ้งช่วงประมาณเดือนหน่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าฤดูฝนตามปกติเลยนะครับ ดังนั้นพยากรณ์อากาศสำคัญนะครับในการปลูกเรื่องของหญ้าหรือ พืชนะครับต่างๆนะครับ เราก็จะปลูกช่วงนี้แหละครับสำคัญคือให้โดนน้ำฝน สักน้ำสองน้ำนี่ก็รอดแล้วครับนี่คือเสน่ห์ของหญ้าแพงโกลาแล้วก็หญ้านาย นี่คือหญ้านายครับ
มันไม่ทั่วหรอก
หญ้านาย
ปั่นมันไม่ทั่วแล้ว ถ้ามันหวาน
ดินก็จะชื้นๆเงี้ยสบายเลยครับดินอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับปั่นปั่นมันอยู่กับพี่ ปั่นให้มันลงไปดินเฉยๆข้างล่างเลย
ครับเดี๋ยวพอโรยเสร็จปั๊บก็จะทำการใช้รถไถ ใช้โรตารี่ปั่นนะครับโรตารี่ปั่น ตอนนี้ก็ หว่านไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ น้องเบิร์ด เอิร์ธหันมาหน่อยยกนิ้วโป้สวัสดีครับเยี่ยมน้องเอิร์ธนะครับ วันนี้มาปลูกไว้เป็นอนุสรณ์นะครับก่อนจะเดินทางกลับมหาลัยขอนแก่น มาปลูกร่วมกับทีมงาน
กลับมาค่อยเอา
ของฟาร์มของพวกเรานะครับโดยนำโดยเสี่ยเพิงนะครับวันนี้เป็นวิทยากรพี่เลี้ยง
ตัวเองค่อยหวาน
ให้กับน้องๆนักศึกษา
เราผสมกันด้วย เราละเป๊กเราละเป๊กเอาลง
น้องนักศึกษาก็
เอายานายลงมา
มาอยู่กับเราครับหลายหลักสูตรนะครับ ที่จัดไว้ให้ สัปดาห์ที่แล้วก็เรื่องการผสมเทียมนะครับ
เอายานายผสม
หลายรอบ อาเซนก็ปี2เหมือนกันนะครับอาเซนทำอะไรที่นี่อาเซน
อันนี้ก็เป็นการปลูกหญ้าเนเปียนะครับ ก็คือสับเป็นท่อนแล้วก็เสียบตามข้างรั้วนะครับ เพื่อให้เกิดตามธรรมชาติคือพอฝนมาก็แตกหน่อได้ดี โดยเฉพาะยอดอ่อนก็แตกได้เหมือนกันนะครับผม
โอเคขอบคุณอาเซนมากครับนี่เป็นน้องนักศึกษาปีที่2วันนี้มาฝึกงานมาปลูกว่าเป็นอนุสรณ์ครับหญ้าเนเปีย ซึ่งติดมากับรถเพียงน้อยนิดใช่ไหม
ไม่ได้เยอะครับตัดมามันมีไม่เยอะครับ
<laughs> ไม่เยอะ ไม่เยอะหลักๆก็จะปลูกแพงโกล่ากับหญ้านายนะครับ วันนี้น้องนักศึกษาก็ได้ประสบการณ์จริงนะครับ นอกจากการบริหารจัดการฟาร์มแล้วก็ หนึ่งในนั้นก็เรื่องของแปลงหญ้านะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพี่น้องชาววัว ที่จะต้องมีแปลงหญ้าเพื่อลดต้นทุนของอาหารนะครับ
เดี๋ยวพี่ทำให้พอดี
ไม่
ไม่ต้องอัดให้แน่น
หญ้า
เอาแค่เต็มตะกร้ามันจะพอดีแน่นอน
แพงโกล่าหน่อย เอาหญ้าไนไปผสมหน่อย
ครับ
แพงโกล่ามันเหลือน้อยเลยพี่อยากให้เอาผสมทางด้านนี้แล้วก็เอาไปหว่านทางด้านนี้หน่อย
มันจะได้ไม่หนักเกินไปด้วย
หญ้าไอ้แพงโกล่าเนี่ย
หมายถึงเราไปคลุกกันเลยเนาะผสมกัน
หว่านตรงที่ หว่านออกไปเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวค่อยหว่านผสมเอา
โอเค เยี่ยมเลย บรรยากาศแดดไม่มีเลยนะครับเนี่ยครึ้มๆฝนจะตกนะครับ พาน้องๆนักศึกษาปลูกหญ้ากันนะครับวันนี้
เหยียบนี่ข้างๆนี่เดี๋ยวเหยียบ
ก็จะกองไว้เป็นจุดๆนะครับแล้วค่อยคลี่กระจายออกนะครับ ให้เป็นกอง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 นะครับ ง่ายต่อการ หว่านกระจายออกอันนี้เป็นหญ้าเนี่ยเขียวๆงี้ นี่เป็นหญ้า ไนผสมแพงโกล่านะครับเนี่ยข้างในนี่จะเป็นแพงโกล่า แพงโกล่าข้างนอกนี่เป็น หญ้าในนะครับ เดี๋ยวลองต้องมาดูนะครับเนี่ยตอนรอดเนี่ยตอนที่มันเกิดแล้วสวยงามน่าดูนะครับเนี่ยเขียวอย่างนี้เลยครับ ใต้น้ำดีๆนี่ลำป้องนี่อวบสวยนะครับวัวกินอร่อย นะครับนี่เสน่ห์ของหญ้าสองสายพันธุ์นะครับวันนี้ปลูกรวมกันเลยแพงโกล่ากับหญ้าในนะครับ มาลงอีกกองกองกองแล้วนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็ คลี่กระจายไปเต็มๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปั่นนะเอาโรตารี่ปั่นนะครับ เราจะปั่นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราหว่าน นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการปั่น ก็พื้นที่ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะปั่นกลบนะครับ ปั่นกลบเนี่ยนะครับ โอเค ปั่นอย่างนี้สวยงามครับเสี่ยเพิง โอเคโอเค ดินชื้นนะครับ ปั่นแล้วก็ กลบหญ้าไปในตัว เนี่ยหญ้าก็จะ กลบนะครับ ดินยังชื้นอยู่ นี่ก็เสี่ยเพิง เสี่ยตุ้ยนะครับ เสี่ยตุ้ย มาให้กำลังใจ
ตกใจนี่
ที่ARE FARM นะครับ บรรยากาศในการปลูกหญ้าแพงโกล่ากับหญ้าไนนะครับ นี่ปลูกผสมกันเลยครับ นี่ก็หว่านกระจายเต็มละเรารถเนี่ยฮะรถ เดี๋ยวรถมาปั่นกลบนะครับ ปั่นกลบ ฝนมาสักน้ำสองน้ำนี่ก็รอดเลยครับหญ้าก็สวยงาม นี่ครับ ปั่นกลบครับตอนนี้ ทีมงานนี่คล่องแคล่วว่องไวนะครับ เหยียบปั่นกันวันนี้2รอบนะครับ เลยเหยียบปั่นกันเร็วเลยฟืดฟืดฟืดนะครับ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศที่ARE FARM กับการปลูกหญ้าไนและหญ้าแพงโกล่าที่ARE FARM อำเภอกะจังหวัดสุรินทร์มาฝากพี่น้อง FC เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ